ครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมานะ อ่า จ้างเขาเจ้า ฉีดยาฆ่าหญ้า ได้เจ็ดมื้อพอดี เลยสิออกออกมาเบิ่งหน้า ว่าหญ้าตายบ่ โอ้ย แดงจึ่งครึ่งครับ เทิงหญ้าเทิงเขา เฮ็ดจังไดได้บัดนี้ สูบน้ำใส่แล้วครับบัดนี้ นี่ครับสูบน้ำใส่เขาหญ้ามันตาย นี่ครับถามให้ แดงจึงครึ่งปานเขาเดี๋ยวไม่ไก่ว่ามันเขาสิ พอเจียวนี่ครับมันเหลืองหลาย นี่ครับ แดงจึงครึ่ง ซื้อยาให้เขาเจ้าจ้างเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้า เฉียบขาดว่าซั่นครับอื้อมันเฉียบขาดอีหลีครับ แดงจึงครึ่ง เห็นได้สิฟื้นพี่น้องมัน นะครับสามให้ เต็มๆนะครับ หญ้ามันหลายแห้ง มันสิฟื้นให้บ่ผู้นี่ได้สูบน้ำใส่ร่องเบิ่งครับ กันบ่ฟื้นก็ เตรียมตัวแล้วครับ หา ล่ำขอเขาแต่บ่มีเขากินแท้ครับ กรมอุตุกรมใหญ่เพิ่นก็ว่ามันสิตก สิบเอ็ดหอสิบห้าบ่เห็นลงจักหยดครับ ลงคือจัง เหี่ยว แมงวันนี่ครับ โอ้ลงคอยครับ นี่ครับ